สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาอยู่ที่กรุงเทพมหานครนะคะ อยู่ลาดพร้าวแปดสิบเจ็ดนะคะ เดี๋ยวพามาดูว่าวันนี้เรา มาทำอะไรนะคะ นี่เรามากับคันนี้ ambulance เรา วันนี้นะคะก็มาเอารถนะคะ ที่เราเอามาทำเมื่อเดือนที่แล้วนะคะ ใช้เวลาในการทำยี่สิบวันนะคะ เรียบร้อยแล้วไปดูกัน นี่ ambulance ประจำศูนย์เรานะคะ เรียบร้อยนะคะ เอามาทำ ภายในนะคะ โอ้แสงแสงไฟแบบ ตาแตกมากเลยอะกลางวันยังขนาดนี้นะคะ
ไปผมเล่นอ่ะไปไหนแล้ววะ
<laughs>
กลางวันนะเนี่ย
กลางวันนั่นนี่อันนี้กลางวันนั่นนี่เก้าหนึ่งหนึ่งนะคะ นี่เดี๋ยวพามาดูข้างในนะคะ ว้าว อันนี้เป็นระบบประตูเปิดสองบานนะคะ เปิดได้เยอะเหมือนกันนะเห็นไหม อ่ะ ข้างนี้ก็จะเปิดเปิดตรงนี้ อืม เตียงนะคะ ก็จะเป็นแท่นเลสเลยนะคะ เวลาเวลาเอา คนเจ็บลงนะคะ ก็ดึงอันนี้ลง โอ้โห แน่นตึกเลย ไม่ไหว
มันหันหัวลง
เดี๋ยวขึ้นไปดูนะคะ แป๊บนึง
เปิดไฟดิ
ขึ้นไปดูข้างในนะคะ
มีสวิตช์อะไรบ้างอ่ะ
โอ้นี่อันนี้จะเป็นสวิตช์ไฟ
วิทยุยังไม่ใส่สักตัวใส่แค่ตัวนี้ตัวเดียว
ไม่ให้ใช้แกใส่ให้นะตัวนั้นน่ะ
เอออันนี้ไฟ พี่เขาแยกไฟให้
ตอนนั้นแกยังไม่รู้ว่าจะใส่
อ่า
อ่าเดี๋ยวแป๊บ
ตรงไหน
หลัง
อ่า
อันนี้สปอตไลท์
หนึ่ง หนึ่งหนึ่งสองแล้วก็สามจะเป็นสองแสงสว่าง
หนึ่งสอง สองหลัง
ครับหนึ่งหนึ่งหน้าดวงนู้น
ค่ะ ค่ะ
ครับสองดวงนี้อ่าหนึ่งดวงนั้นสองดวงนี้สามดวงนี้
สามสปอตหลังค่ะ
อ่าตัวนั้นตัวแรกจะเป็นนาฬิกา
นาฬิกา
แล้วก็ ยู เอส บี
อ๋อนี่ ยู เอส บี ต้องเปิดเนาะ
ใช่ครับต้องเปิดเปิดฝาเลยดึงฝาออกมา
ยู เอส บี สอง
อีกอันหนึ่งครับ อันนั้นที่จุดบุหรี่
เออโอ้
อ่าฮะ แล้วตัวสุดท้ายจะเป็นอินเวอร์เตอร์นะครับ
อินเวอร์เตอร์
อินเวอร์เตอร์ไม่ต้องไปเปิดที่ตัว
อ๋อค่ะ
อ๋อสวิตช์เปิดอยู่นี่
แยกละ
อ่าฮะผมทำสวิตช์แยกไว้ให้คือเวลาพี่ใช้งานพี่ก็
อ่า อย่างแจ่ม
ตัวนั้นเลย
ตรงนี้ปิดเปิดอินเวอร์เตอร์
วิทยุนี่เปิดติดได้เลยใช่ไหมครับ
วิทยุเปิดติดได้เลยครับกดตุ่มเปิดได้เลยครับ
วิทยุเหลือไม้นะเอามาเสียบต้องทำที่แขวนไม้
มันไม่มี
มันมีที่แขวนไม้ไม่
มีพี่มีอยู่นี่ไหมครับ
เดี๋ยวไปหาดูที่บ้าน
เดี๋ยวหาอยู่บ้านก็ได้
เพราะว่าที่แขวนไม้ส่วนมากวิทยุมันจะแถมมาให้
อันนี้ก็จะเป็นตู้เก็บถังออก
กับตัววิทยุเลย
ถังออก
ใบเดียวใช่ไหม
อ๋อ
ใบเดียว
ถ้าถ้าเราจะใส่สองเราต้องเถิบมานี่
คิวไง สองคิวถังเดียว
อันนี้สองคิวเลย
สองคิวถังเดียว
มันมีอยู่ในโปรอยู่แล้ว
อืม
แต่ถ้าเราจะใส่ตัว หนึ่งจุดห้า มันรัดได้ไหม
ใส่ หนึ่งจุดห้า รัดได้ไหมจริงๆตู้ผมทำไว้ใส่ หนึ่งจุดห้า แต่มันต้องมาเจาะรูข้างล่างใหม่
อ๋อข้าง
อ๋อมันมันล็อกมันล็อกตูด
ใช่เพราะผมล็อกตูดไว้ให้
ข้างล่างมันมันอันนี้มันจะใหญ่กว่า
เหลือ
ใช่ครับเพราะว่าถ้าเกิดเป็น หนึ่งจุดห้า มันต้องใส่สองถังมันต้องเจาะสองรู
ค่ะ
แต่นี่ผมมันทุกที่
ก็ตอนก็ที่บ้านมี หนึ่งจุดห้า อยู่แต่ทีนี้พี่จิ๊บแกกลัวแบบ
อ๋อ
ช่องมันไม่ตรงไงถังมีอยู่เยอะอยู่ค่ะแต่ว่า
ใช่ถ้า
ไม่ได้เอามา
ก็ถ้าเกิดเราถังมามันก็ผมจะเจาะให้ได้เลย
จริงๆแล้วถ้าใส่ หนึ่งจุดห้า มาได้สองถังพอถังนี้หมดปุ๊บเราย้ายนี่เลยเนาะ
ใช่ครับ
ย้ายใส่ย้ายตัว
ได้
ไปลายไปใส่อีกถังหนึ่ง
ถ้า ถ้าอย่างนั้นถ้าพี่จะใส่ หนึ่งจุดห้า
นี่นะครับ
หนึ่งจุดห้า มันใส่ได้นะพี่แต่ทีเนี้ยมันจะไม่
มันต้องใส่ข้างบนรูนี่ช่องใช่
ใช่ครับ มันต้องใส่ข้างบนรูใช่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยดัดแปลงถ้าเราจะใส่นะเดี๋ยวเราก็ใช้อันนี้เปลี่ยนเอาก็ได้ค่ะ
ครับ
ตัวที่ใส่กันนั้นใช่ไหม
ไม่เป็นไร
ลองเปิดออฟลองดูได้ครับ
อันนั้นต้องใส่สีเขียว
แต่ก่อนเนาะถังอะต้องใส่เป็นตั้ง
ใช่ครับเปิด on ได้เลยครับเปิดได้เลย
อุ้ยบ้านนั้นบ้านนอกครับ
ว้าย
อีกฝั่งหนึ่งพี่เปิดผมอีกฝั่งหนึ่งอ๋อต้อง
เอง
<laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแข็งมาก
ใส่พี่ อ๋อโทษนะครับแป๊บหนึ่งตั้งแต่พี่เขาปิดไว้แน่นแน่เลย
แน่นแน่นแน่น
อืม
อ๋อโอเคค่ะ
อ่าฮะพอเปิดใช้ปกติ
แต่สองคิวมันก็ไม่หมดง่ายแล้ว
ไม่หมดง่ายเนาะขอคิว
ส่วนตัวนี้เนี่ยพี่ดันหน่อยนะครับเพราะว่า
ถ้าใกล้ๆหมดแล้วก็เอาไปเติมแค่นั้นเอง
ค่ะ
ผมไม่อยากให้มันหลวม
เพราะถังใหญ่อยู่บ้านเราก็มีไม่ใช่เหรอ
อ๋อ
ถ้าหลวมเนี่ยเวลารถวิ่งเนี่ยมันใช่มันจะเปิดเองแต่ทีเนี้ยผมก็ให้มันแน่นๆไว้เลย
มันใช่มันเปิด อ๋อโอเคค่ะ
มันจะได้ไม่หลุด
อันนี้ก็วางกระเป๋ายาได้ปิดเลยค่ะแอร์นี่ก็เป็นแอร์ใหม่แล้วเนี่ย
อ่าฮะ แอร์ใหม่ครับแอร์ใหม่
เอ้มือจับเลย
โทนภายในเราก็จะเป็นครีมนะคะครีมเทาที่จริงที่จริงตรงนี้นะเราสามารถ adapt ทำเป็นแบบตู้ยาข้างบนนี้ได้อีกนะแต่ว่าเอาแค่นี้ก็พอตรงนี้ก็วางได้เยอะแล้วกระเป๋าโล่งโล่งกว่าเวนทูรี่นั่นอีกนะ
นี่ปิดตัวที่สามก่อนก็ได้ครับส่องแสงสว่างหลังอ่ะฮะไอตัวนั้นรบกวนลูกพี่ผมจะทำสติกเกอร์ไว้ให้สงสัยทำไม่ทันแน่เลย
อันไหนคะ
ตัวที่สามอ่ะตัวอินเวอร์เตอร์อ่ะผมกลัวเวลาคนที่ไม่รู้อ่ะเขาจะมาเปิดทิ้งไว้แล้วทีเนี้ยแบตรถหมดแน่นอน
อ๋อ ใช่ หมด
ใช่
ใช่ต้องทำสติกเกอร์ติดไว้สักหน่อยหนึ่ง
เดี๋ยวเอาสติ๊กเกอร์แดงๆมาแปะไว้ <laughs> อินเวอร์เตอร์
ให้เขารู้แค่นั้น
แต่ก่อนของอย่างรถเราเนาะต้องเอื้อมไปปิดข้างหลังเปิดปิดข้างหลังอินเวอร์เตอร์หลังเบาะอันนี้อันนี้ไม่ต้อ่ง
ใช เพราะว่า
อันนี้เอาตัวอินเวอร์เตอร์ไว้ตรงไหนคะหลังเบาะไหม
มัน อยู่ที่พี่นั่งอ่ะ
อ๋ออยู่ใต้นี้
ใช่พี่ลุกเปิดดูก็ได้ครับมันเปิดเบาะตัวนี้ผมทำแยกไว้ให้
อ๋อ
แยกสองส่วน
ใช่ครับเพราะว่าเหมือนกับแบบว่ามันอยู่ใต้นั้นแล้วเวลาจะใช้งานใช้ลำบากก็เลยต่อสวิตช์แยกไปไว้ให้ตรงนู้นเลย
อ๋ออยู่นี่อ่ะอินเวอร์เตอร์ นี่เก็บของได้นะคะ พูดถึงว่าเราเวลาเรานั่งไม่ติด
พอเราเอื้อม ไม่คนขับก็เอื้อมปิดได้เนี่ย
ก็ดีนะ
ปิดได้ครับเปิดปิดได้
พอเปิดเปิดเปิดกระจกเอื้อมเอื้อมปิดได้อะใช่
ใช่
ได้
ไหมล่ะ
ใช่กระจกนั้นสามารถเลื่อนได้เปิดปิด
ครับเปิดปิดได้ เปิดปิดได้
สวย
เตียงลองเตียงให้ยังครับลองก่อนก็ได้ครับเขาลง
อ่ะลองลองเตียงค่ะลองเตียงค่ะจะเตียงใหม่เลยนะ พอดีไหม พอดี สูงไปนิดนึงรถสูงไปนิดนึงไหม
อ๋อรถใช่ไหม มันก็ถ้าถามว่าพอดีไหมมันพอดีตรงที่ว่า ล้อมันจะเทิร์นอยู่บนนี้พอดี
ค่ะ
อ่าฮะ เพราะว่าตัวตัวตัวนี้มันจะห้อยแต่ถ้าเป็นถ้ารถสูงกว่านี้ผมต้องเพิ่มฝาตัวนี้ให้มันยาวลงไปอีกเพื่อที่ให้มันรับกับล้อ
อ๋อค่ะค่ะ
ฮะ
เอาขึ้นดู เอาขึ้นดู
ขึ้นเลยครับลองขึ้นดูเลย ให้ขานั่งลงก่อนพี่
เรียบร้อย
ดันเลยครับดันไปเลย
สวยงาม
ตัวนี้ผมบอกนิดนึงเวลาปิดอ่ะที่ให้ล้อพยายามอย่าให้ล้อมันตีอยู่บนนี้นะพี่ นะฮะก็เวลาอย่าง บางครั้งอ่ะเวลาขึ้นอ่ะล้อล้อมันหมุนได้
ลงมามันมันไม่หมุน
แล้วล้อมันจะปิดไปอยู่ฝั่งอย่างเงี้ยถ้าถามว่ามันมันจะล็อกได้ไหมมันก็ล็อกได้แต่ทีเนี้ยเวลาพี่เอาตัวนี้ขึ้นอ่ะตัวนี้มันจะไปค้ำ
อืม
พอค้ำเสร็จเวลาพี่ปิดประตูอ่ะ
อ๋อ มันจะกระแทก
มันจะกระแทกนะฮะ
ทำไม
นั่นแหละข้อระวัง
หมุนล้อ
พยายามให้อยู่
พยายามล้อให้อยู่ในร่องไว้
อ่า ตรง
แล้วตอนนี้มันก็จะเข้าปกติ
ๆ อืม
แล้วประตูมันก็จะปิดได้ปกติมันจะไม่มีอะไร
พอดีเลยเนาะ
มันจะไม่ติด
โอ้ ประตูปิดไปพอดีเลยห่างนิดเดียวเองอะ
มันจะไม่ติด
เขาก็วางพอดีไง
เพราะว่ามันพื้นที่มันจำกัดถ้าเกิดว่าจะขยับฐานเข้าไปอีก
ค่ะ อือฮึ
ตู้ข้างหน้ามันจะเก็บของหรือว่าใช้งานได้มันน้อย
ค่ะ
พื้นที่มันน้อยก็เลยต้องขยับ
ทดสอบนะคะเตียง
บ้านนี้ในบ้าน
ขึ้นพอดีเนาะ พาไปดูรอบ อันนี้ยังไม่ติดสติกเกอร์นะคะ ขั้นตอนสุดท้ายนี่เหลือติดสติกเกอร์รอบคันนะคะ แล้วก็เหลือไฟกระจังหน้าสักนิดนึงนะคะ สวยงามนะคะ ก็สำหรับรถศูนย์เราเนี่ยนะคะ ก็เอาไว้รับส่งประชาชนนะคะ ฟรีนะคะ วิทยุสองตัวนะ ฮะ ทำไม เอาแล้วแต่เลยค่ะ ก็เดี๋ยวถ้าติดสติกเกอร์เรียบร้อยยังไง เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกคลิปนะคะ มีสาววิ่งตามด้วย <laughs> อันนี้อันนี้เด็กรถใช่ไหม อนาคตเด็กรถ ไปค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยค่ะ บ๊ายบาย